พ่อคะ
ถิงถิง เดี๋ยวเรากลับบ้านไปรอพ่อกินข้าวกันนะคะ
พ่ออยู่ตรงนั้น แม่คะ พ่อทำอะไรกับผู้หญิงคนนั้นคะ
เดี๋ยวถิงถิงรอแม่อยู่ในรถก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่มานะ
ค่ะแม่ แม่คุยกับพ่อดีๆนะคะ
จ้าลูก เดี๋ยวถิงถิงรอแม่อยู่ในรถ เดี๋ยวแม่ให้ถิงถิงเล่นโทรศัพท์ โอเคไหม
โอเคค่ะ
พี่หลงคะ ฉันว่า เราไปต่อกันที่คอนโดดีกว่าไหมคะ ที่นี่คนมันเยอะ ฉันอายเขาอะ
พี่ชอบกลิ่นน้ำหอมของอันวันนี้จังเลย พี่ขอดมให้ชื่นใจสักหน่อยนะ
สันดานไม่รู้จักเปลี่ยนจริง
แม่คะ แม่รีบบอกพ่อกลับบ้านเถอะค่ะ
จ้าลูก เดี๋ยวถิงถิงไปรอแม่ที่รถนะ นี่จ้ะโทรศัพท์
แม่คะ แม่คุยกับพ่อดีๆนะคะ
ถ้าจะดมขนาดนี้ ฉันว่า เราไปต่อกันที่คอนโดดีกว่าไหมคะ คอนโดของเราก็อยู่แค่ตรงนี้เอง พี่อดใจรออีกสัก10 นาทีสิ แล้วถ้าถึงคอนโดแล้วเนี่ย เราจะได้ทำอะไรอย่างสะดวกยังไงล่ะคะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ก็รีบขึ้นรถเลยสิ เมย์ นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ย
เมย์ต่างหากล่ะที่ต้องเป็นฝ่ายถามพี่ว่าพี่ทำบ้าอะไร
พี่ก็แค่จะไปส่งน้องอันเขาเอง
แน่ใจนะว่าแค่ไปส่ง ยืนจูบกันที่สาธารณะแบบเนี้ย แม้แต่หมาจะเดินผ่านอ่ะมันยังมองเห็นเลย พี่จะทำอะไรอ่ะพี่ควรจะถึงลูกบ้างนะ
เมย์ มีอะไรอ่ะเราค่อยไปคุยกันที่บ้าน น้องอันเป็นอะไรมากไหม
ไม่เป็นอะไรค่ะ คนที่พี่ควรจะถามอ่ะน่าจะเป็นเมย์มากกว่า
เมย์หุบปากไปเลยนะ เมย์กลับบ้านไปเลยไป ไป น้องอัน เดี๋ยว พี่ไปส่งน้องอันเองนะ
คนนี้มัน
เมย์ อย่าให้ผมต้องพูดรอบที่3นะ
แม่คะ อย่าทะเลาะกันเลยนะคะ
อย่าให้ผมต้องหมดความอดทนกับคุณนะ ไปเถอะ
แม่คะพ่อไปไหนหรอคะ
พ่อเขาไปทำธุระนะลูก เรากลับบ้านกันนะ
แต่ตะกี้ทำไมพ่อต้องตบแม่ด้วย
พ่อไม่ได้ตบแม่ลูก ยุงแค่กัดหน้าแม่นะลูก เรากลับบ้านกันนะลูกนะ ทำไมถึงทำกับเมย์แบบนี้ เราแต่งงานอยู่ด้วยกันมา7 ปี พูดมาสิว่าเมย์ไม่ดีตรงไหน
นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ย ผมเหนื่อย ผมไม่อยากทะเลาะกับคุณ
แล้วคุณจะสร้างปัญหาทำไม เหตุการณ์วันเนี้ย เมย์เห็นคนเดียวเมย์จะไม่ว่าเลย แต่นี่ถิงถิงเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้น
ลูกเห็นแล้วจะทำไม เรื่องลูกเดี๋ยวผมจัดการเอง
คุณยืนจูบกับผู้หญิงกลางที่สาธารณะแบบนั้น คุณไม่อายชาวบ้านชาวช่องบ้างเหรอ อย่าว่าแต่ลูกเห็นเลย แม้แต่หมามันเดินผ่านไปผ่านมา มันยังเห็นเลย พี่มันชั่ว พี่มันเลว พี่ทำทุกอย่างเพื่อความสุขของตัวเอง เมย์ไม่คิดเลยนะว่าพี่จะเป็นคนแบบเนี้ย
เรื่องวันเนี้ยเดี๋ยวผมไปคุยกับลูกเอง
อย่าทำร้ายลูกอีกเลยค่ะ เมย์ตัดสินใจละ เมย์จะพาลูกกลับบ้านที่เชียงใหม่
ไม่ได้นะเมย์ ลูกเราต้องเรียนหนังสือนะ
พี่เอาเวลาที่จะเป็นห่วงลูกเนี่ย ไปทบทวนตัวเองดีกว่า
เมย์ เมย์ เดี๋ยวก่อนเมย์
เอ๊ะนี่มันเสื้อของแม่นี่ แม่คะ ทำไมเพื่อนของพ่อต้องใส่เสื้อของแม่ด้วย
เสื้อแบบนี้มันมีตั้งเยอะค่ะ น้าเขาก็คงซื้อมาเหมือนกันนั่นแหละ เดี๋ยวถิงถิงเข้าไปรอแม่อยู่ในห้องก่อนนะ เดี๋ยวแม่ตามไป
ค่ะแม่ แต่หนูไม่ชอบน้าคนนี้เลย
เนี่ยอีเด็กบ้า
แกอย่ามาทำนิสัยแย่ๆแบบนี้กับลูกสาวฉันนะ
ค่ะ ชุดของคุณเมย์ก็ใส่สบายเหมือนกันนะคะ แต่เสียดาย ที่มันหลวมไปหน่อย <laughs> อย่างที่เขาว่ากันแหละค่ะ คนเราเนี่ยยิ่งอายุเยอะแล้ว ระบบการเผาผลาญมันก็จะยิ่งแย่ลง สู้สาวๆอย่างฉันไม่ได้หรอก จับตรงไหนเนี่ย ก็เต็มไม้เต็มมือไปหมด ไว้ถ้าฉันใส่เสร็จแล้วเนี่ย ฉันจะเอามาคืนนะคะ
ไม่ต้องคืนหรอกค่ะ เพราะของที่ใช้แล้วเนี่ย ฉันมองว่ามันเป็นของเก่า ถ้าคุณคิดว่าคุณใส่แล้วดูดี คุณก็ใส่ไปเถอะค่ะ ฉันถือว่าฉันทำบุญ เพราะปกติเนี่ยฉันก็บริจาคของทุกๆปีอยู่ละ <laughs> แต่ปีนี้ไม่คิดเลยว่าจะมีคนมาขอถึงหน้าบ้าน คิดๆแล้วก็ น่าสงสารนะคะ อายุขนาดนี้ละ ยังมาขอของคนอื่นใช้อีก จริงๆแล้วฉันยังมีอีกเยอะนะคะชุดที่ไม่ได้ใส่ ถ้าคุณอยากได้ คุณก็ไปเลือกเอาเลยนะ
ขอบคุณค่ะ ฉันเข้าใจแล้วนะคะ ว่าทำไมคุณหลงเนี่ยถึงเลือกที่จะแต่งงานกับคุณเมย์ ก็เพราะว่าคุณเมย์เนี่ยเป็นภรรยาที่เข้าใจสามี ภรรยาที่เข้าใจสามีนี่ หายากนะคะ ผู้ชายเนี่ย เมื่อหาภรรยาที่ดีแบบนี้ได้แล้ว มันก็ต้องจำเป็นที่ต้องรักษาไว้ให้ดี
ทำไมคุณถึงใช้คำว่าจำเป็นล่ะคะ ในเมื่อเราก็รักกันดีและเราก็มีลูกสาวด้วยกัน ฉันว่าคำว่าจำเป็นเนี่ย น่าจะใช้กับคุณมากกว่านะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ ที่คุณหลงเขาเบื่อคุณเนี่ย เขาก็จำเป็นที่ต้องไปมีคนอื่นเหมือนกัน
ฉันไม่สนหรอกค่ะ ว่าเขาจะไปมีคนอื่นหรือเปล่า แค่ฉันได้ในสิ่งที่ฉันต้องการเนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ไม่เหมือนคุณในตอนนี้ อยากได้อะไร ก็เรียกร้องไม่ได้สักอย่าง เป็นได้แค่ภรรยาในทะเบียนสมรส
คุณไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ ที่ฉันกลับมาบ้านหลังเนี้ย ฉันจะกลับมาหย่า
โอ๊ย ทำไมวันนี้โชคดีแบบนี้เนี่ย ได้ยินข่าวดีหลายเรื่องเลย คุณจะหย่ากับคุณหลง แถมฉันยังได้เสื้อผ้าสวยๆจากคุณอีก หย่าไปแล้วเนี่ย ก็เป็นแม่ม่ายเลยนะคะ
ปากดีแบบเนี้ย ต้องเจอดี อยากสวยนักใช่ไหม
นี่แก
ที่ก่อนหน้านี้ฉันยอมแกจนแกได้ใจแกคงคิดว่าฉันไม่สู้คนใช่ไหม ฉันไม่อยากลดตัวลงไปเกลือกลั้วคนอย่างแกต่างหากล่ะ
แกคิดว่าแกตบฉันได้คนเดียวเหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่คุณจะทำอะไรเนี่ยอัน
พี่หลง เมียพี่มันตบฉันก่อนนะ
ถ้าอันไม่ทำให้เมย์เขาอารมณ์เสีย เมย์เขาก็คงไม่ลงไม้ลงมือหรอก
คุณไม่ต้องมาทำเป็นออกตัวแทนฉันหรอกค่ะ พรุ่งนี้เราก็จะหย่ากันละ เดี๋ยวคุณไปเก็บของของคุณออกไปให้หมดเลยนะ
เอ้า บ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านของพี่หลงเหรอคะ
บ้านหลังเนี้ยเป็นชื่อฉันตั้งแต่ยังไม่ได้แต่งงานละ ที่คุณอยู่กินกับคุณหลงเขาเป็นเดือนๆเนี่ย ถือว่าฉันทำบุญให้กันแล้วกัน เพราะว่าหลังจากเนี้ย ฉันจะได้หมดเวรหมดกรรมสักที
แม่คะถิงถิงง่วงแล้วค่ะ
จ้าลูก
ให้ผมกลับมาเยี่ยมลูกบ้างนะ
อย่าเลยค่ะ
พี่หลงคะ เราไปกันเถอะค่ะ
แม่คะ พ่อไปไหนหรอคะ
ต่อจากนี้ไปเราอยู่กันสองคนนะลูก